สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายรุ้งจากฮจกขวัญใจการเกษตรค่ะ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์ยันม่ามือหนึ่งและมือสองในเขตจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้ลุงจะพาชมรถแทรกเตอร์รุ่น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด แอล วัน นะคะ ขนาดแรงม้า ห้าสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ ค่ะ สต็อกแน่นๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นสุดฮิตขายดีในตอนนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ส่องสว่างได้ไกลเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นระบบเพิ่มขึ้นมาจะเป็นระบบ Drive Control นะคะ ลูกค้าสามารถปรับอุปกรณ์แขนยกได้ตามอัตโนมัติเลยนะคะ เหมาะสำหรับพื้นที่ค่ะ ค่ะ เพิ่มมาอีกจะเป็นระบบ Smart Assist นะคะ ลูกค้าโหลดเพียงแค่ลูกค้าโหลดแอปเข้ามาในมือถือนะคะ สามารถเช็คชั่วโมงการทำงานย้อนหลังของตัวรถได้ค่ะ เบาะนั่งนะคะ สามารถปรับได้ตามสรีระของลูกค้าเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ เป็นระบบแปดเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ค่ะ สำหรับตัวนี้เพิ่มมาพิเศษจะเป็นบ้างยางล้อหลังใหญ่ขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเวทถ่วงล้อข้างละ สี่สิบ กิโลกรัมเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถออกผ่านธกสได้ทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะคะ หรือจะออกผ่านไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ออกรถตอนนี้ลูกค้ารับรถเพียง หกหมื่น บาทค่ะ โปรโมชั่นร้อนแรงเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สี่ สาม สี่ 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 ค่ะ เซลล์สายรุ้งค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ